สวัสดีจ้า ได้เวลาคนดังอีกแล้ว นึ่งข้าวเป่าไฟเด้อ ผู้ใดสิมากินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่เด้อค่ะ ทางพี้นึ่งข้าวเหนียวใหม่แล้วเด้อ ผู้ใดอันยังบ่ทันได้กินข้าวเหนียวใหม่ก็แวะมาจกข้าวเหนียวนำกันทางพี้เด้อจ้า นึ่งข้าว เฮ็ดจั่งซี้ก็นึ่งข้าวเป็นเด้อจ้า อุ้ย ไฟ ลูกไฟกระเด็น เอ้ย มีจักกระติบแล้ว กระติบเดียวบ่แม่ แม่มีสองกระติบนี่บ่แม่ สองอันนี่บ่ มาจ้า โอ้ย นึ่งข้าวเป่าไฟก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะ สวัสดีทักทายยามแลงเด้อจ้า จกข้าวใส่หวดก่อน สิพากินข้าวเหนียวจก เอ้ย ข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียวจก <laughs> สิพากินข้าวเหนียวใหม่แซ่บๆ เด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดี FC 10,000 คนที่เข้าชมนะคะ มาพูดคุยทักทายกัน ตอนแลงเด้อจ้า ตอนแลงเราก็มาเกี่ยวข้าว เออ แต่ไม่ทันรถเกี่ยวหรอก รถเกี่ยวเกี่ยวไปแล้ว ก็เลยมากินข้าวใหม่ เกี่ยวแล้วก็เอาไปสี Love you, love you too. โอ้ย เพลงลูกก็เข้าเฟรมแม่หมด สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ชื่ออะไรกันบ้าง รายงานตัวหน่อยนะคะ เข้ามาพูดคุยทักทายกันยามแลง เวลานึ่งข้าวเหนียวเราก็จะมาทักทายทุกคนนะคะ คุณณัฐพงษ์ใช่ไหม อ่านถูกไหม นัทอะไรสักอย่าง ณัฐพงษ์ไหม ฝนอ่านถูกไหม ครูฝนน่ารักมากครับ ขอบพระคุณค่ะ รัก รักทุกคน คนชมก็น่ารักนะคะ คนถูกชมก็น่ารัก คนชมน่ารักกว่า อี เราจะจีบกันไปจีบกันมาอยู่นี่แหละ โอ้ย ทรายเปิดเพลง สวัสดี สวัสดีค่ะ เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ก็เวลามาบ้านเนาะ ผมก็คนบ้านนอกบ้านนานี่แหละ พัฒพงศ์ สวัสดีค่ะ คุณกิติศักดิ์ ได้มาเป็นเมียจะเลียทั้งคืน โอ้ย เข็ดฟันเลยแบบเนี้ย เข็ดฟันขึ้นมาเลย จ้า ขอบคุณหลายๆ
พระนิรันดร์ ยังก่อน ทำโมไหม เปิดคาแคร์ให้เช่า เออ โอเค
แม่เฮ็ดนี่สิจังได หนึ่งจิ้มแจ่ว วันนี้มีผักลวก ผักต้ม ตำแจ่วปลาร้าด้วย Hi my friend, good evening. สวัสดี วันนี้ก็จะมีต้มผัก ต้มบักบวบด้วย บักบวบแบบบ้านๆ น่ะ หนาวบ่ครับเจ้ คุณเทรสิทธิ์นะคะ หนาวค่ะ เทรสิทธิ์ เทรศิลป์นะคะ หนาวลม ไม่หนาวเท่าไหร่ ลมบอยๆ หน่อยๆ แม่ต้มเบิดอยู่บ่
โอ้ย แล้วแต่เจ้าของ
บ่ ลูกสิต้มเมือได้นี่
เออ เขาว่าอยู่นี่ก็กินเรื่อยของข้อย
ไม่ ไม่ แม่สิต้ม ไม่ ผมต้มเบิดเลยเด้ แล้วก็แบ่งไว้ให้แม่กินนะ เออ
แบ่งไว้ให้คน
เออ เออ นี่ ผักบ้านๆ ผักบ้านเราเองปลูก บวบลูกก็สิต้มเบิด
ต้มเอาเกลือเอาน้ำตาลไปนิดนึง เอ้าส่งพาแล้วมันเสียพวก
อุ้ย ต้มปลากับแตกแม่อุ๊
ใจลอยบ่เลี้ยวก็ใจลอย
เออ รวมแล้วครับ รวมแล้วครับ สวัสดีค่ะพี่นิก สวัสดียามเย็นจ้าร่วมแล้วครับคุณเอกอะไรมาถึงร่วม โอ้ยแม่พักซี่คือหอมแท้เป็นตะปนค่ะ ตำปนปลาทูปนป่าปนปลาขอนแหมแล้วไม่ได้กินปลาขอนซ้ำ นี่ผัก10 บาทบ้านๆผักบ้านๆเรา เนี่ยคนดังมาแล้วใช่วันนี้มาเป็นคนดัง ช่วงเย็นไม่ได้เข้าฟิตเนส ตอนแรกว่าจะกลับไปเข้าฟิตเนสไม่ทัน ก็เลยนี่เลย เดี๋ยวทำกับข้าว เดี๋ยวต้มผักกลับไปกิน กินผัก หอมมากเลยอ่ะบวบหอมเขาเรียกบวบหอมนะ เอาว่าเลือกดีแล้วอ่ะ ชอบกินผักอ่ะ กินผักกินหญ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวมานะเดี๋ยวไป เฝ้าหม้อนึ่งให้ด้วย เดี๋ยวไปล้างผักแป๊บนึง นี่ เต็มเลยเต็มหม้อ เดี๋ยวลวกหมดนี่แหละ
หม้ออันใหญ่เออมาต้มหม้ออันนี้มันก็สิต้มได้
เอาเลย โอ้ย แล้วมาด้วยไข่นกกระทาเนอะ เอาหม้อใหญ่ไหนอะแม่ อ๋อหม้อไอ้ลูกขาวมันบอก แกงอะไรครับ ลวกผักจิ้มน้ำพริกค่ะพี่นิก วันนี้เรามีตำปลาด้วย เฮ้ยตำแจ่วใส่ปลานะ อันนี้ก็จะปอกไข่ก่อน ไข่ ปักไข่ปักไข่ปักไข่ ไข่น้อยๆไข่น้อยๆไข่นกกระทา ตะปอกยากเลยมัน ไข่น้อยๆ ไม่ลูกยังไม่ได้เวลาเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวให้แม่นึ่งข้าวเสร็จก่อนอีหนูค่อยกิน แม่หมอเขาจักเด้งละบอ น่ากินจังเลยมากินด้วยกัน อย่าพึ่ง กินบ่นอ โอ้ยติดข้อตายซะนอลูกข่อย
อย่าลืมเอาคอลลาเจนมาด้วย
เออเดี๋ยวจะให้มันเอาลงมาอยู่เพราะเดี๋ยวมันต้องเอาน้ำขึ้นไปให้ฝน แม่เสียยัง
เนี่ยก็ไว้จะต้มผัก
อ๋อ บอกเอาถ้วยออกมาเนี่ย โอ้
หัวจะปวด
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวแม่หยำข้าวให้ยังเดี๋ยวไว้หยำข้าวก่อน โอ้ยแม่ลูกชายคนหิวแล้วปะ หนูนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวแม่ปอกก่อนปอกให้ไม่ทัน อ่ะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราต้องลงไลฟ์ก่อนนะไข่น้อยๆบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกับฝนใหม่ในไลฟ์ถัดไปขอบพระคุณใครอยากจกด้วยมาจกด้วยกัน <laughs> บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกับฝนใหม่ในไลฟ์ถัดไปขอบพระคุณมากมายทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ